สวัสดีค่ะพบกุ้งใน channel Paoyingchub วันนี้นะคะจะมาทำ reaction ของกระหายเล่า EP 12 นะคะเตบิวกิ้นแฝดคนละฝา Eat and Fit ค่ะ ก็เป็นอะไรที่กุ้งติดตามเหมือนกันนะคะทุกคนเพราะว่าเป็นรายการที่เตบิวกิ้นนะคะได้มาเจอกันนะคะ คือคนเหมือนกันได้มาเจอกันนะทุกคนก็ส่วนตัวแล้วไม่ได้รู้จักพี่เตสักเท่าไหร่นะคะ เพราะว่าแบบไม่ได้ตามทางฝั่ง GMM เท่าไหร่นะคะ ก็เป็นครั้งแรกเลยที่จะมาดูรายการที่พี่เตเขามากับบิวกิ้นอย่างนี้เลยนะ เป็นครั้งแรกนะ แต่รู้ว่าเขาแบบมีความเหมือนกันอยู่นะ เพราะว่าแฟนคลับก็คือทำอะไรที่มัน matching กันมานะคะ แบบความหายนะความซนนะคะ แล้วก็ความทำของพังเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยนะ <laughs> ก็อยากรู้เลยว่าพอสองคนนี้เจอกันแล้วเนี่ยจะเป็นยังไงนะคะ เขาบอกว่าจะเกิดอะไรขึ้นเมื่อคนที่มีเรื่องเหมือนกันสุดๆสองคนมาเจอกัน คนหนึ่งคือเตตะวันอีกคนหนึ่งคือบิวกิ้นจะเหมือนหรือจะต่างขนาดไหนไปดูกันนะคะ โอเคค่ะ ไม่รอช้าค่ะนับ 1 2 3ไป
ผมเป็นบ่อยเลยบางทีก็แบบเหมือนทำงานอื่นอยู่เงี้ยพี่ผู้จัดการก็จะโทรมาแบบลงเหมือนกันเดี๋ยวก็จะชอบลงผิดแบบ เคยลงแล้วแบบลืมเอาคำว่าแคปชั่นออก
<laughs>
ลง reel ไปลง story
น่าจะไปแบบ
เข้าใจนะเพราะที่หลัง
ลงขายสินค้าอย่างเงี้ยนะ
นะ
เรา
เรา ไม่รู้ว่าลงผิดหรือเปล่าเขาโทรมา
อ๋อได้
ใช่จริงๆดูแบบเป็นไงฮัลโหลครับลงผิดแล้วครับ ลงผิดต้องลงเป็นเรียวคือมันไม่ควรมาเกิดวันนี้
เฮ้ยวิ่งอย่างเดียวเลยเว้ย วิ่งเดียวเลย
วันนี้แบบมาในชุดแบบใส่ฮู้ดเลยนะ
เฮ้ยแต่เราที่เริ่มจับทางได้แล้วนะ
โอ้ย
อุ้ย
และการเต้นเขามีความคล้ายกันอยู่นะ
ขยืมจอย
เฮ้ย
<laughs> เอาจริงทรงหน้าเขาคล้ายๆกันอยู่นะ
ครับผมและแขกรับเชิญในวันนี้นะครับเป็นหนึ่งคนที่หลายคนเรียกร้องเข้ามามากนะครับเขามีความสามารถเยอะมากแล้วก็
เสียงพี่ที่มีปัญหา
อันนี้ก็คืออีกหนึ่งสิ่งที่เหมือน และแขกรับเชิญในวันนี้นะครับเป็นแขกที่มีหลายๆคนเรียกร้องเข้ามามากนะครับคือเราอยู่ในคนละจักรวาลกันคนอยากให้แบบมาแบบ
เออ
collab กันนะครับคือเป็นน้องที่เก่งครบเครื่องมากทั้งร้องเล่นเต้นระบำทำได้หมดนะครับขอ
take สองพูดเหมือน
เชิญ
take แรกเลย
เฮ้ยพูดเก่ง เลขสาม
นี่เป็นครั้งที่3ที่ผมพูดกับรายการผมจะไม่พูดซ้ำครับเพราะว่าเขาเตรียมจะแซวผมอยู่นะครับเพราะว่าเกิดเหตุการณ์ไมค์เสียขึ้นนะครับ3ครั้งด้วยกันซึ่งปกติเนี่ยมันจะเกิดกับผมแต่ว่ามันมีของที่แรงกว่ามันก็เลยเกิดกับคนนี้แทนนะครับขอเชิญบิวกิ้นพุฒิพงศ์ครับ
สวัสดีครับนี่ผมร้อสคริปต์เขาอยู่ตะกี้โอ้โห
เย
อันนี้คือการแบบเป็นการ ร่วมงานของจักรวาลที่แบบเราโคจรมาเจอ
ครับเฮ้ยอันนี้ก็ take สองนี่นี่ก็
ทำเอาใหม่
take สองเลย
มาเจอกันที่แบบเหมือนแบบมีคนเรียกร้องให้มาเจอแล้วก็เอาซะหน่อยอะไรอย่างงี้ซึ่งมีคนบอกว่าเรามีความแบบเอาเหมือนกันหลายอย่างมันจะมีสิ่งที่เหมือนกับสิ่งที่ไม่เหมือนเอาสิ่งที่เหมือนกันดีกว่าเราคิดว่ามีอะไร part ที่เหมือนกันบ้าง
ได้ อะไรเหมือนกันนะ
พูดเร็วมากอ่ะเจอ่ะ
คืออย่างนั้นน่าจะเป็นความเท่ป่ะที่เราเหมือน
เฮ้ยใช่เห็นด้วยเห็นด้วยครับ
อันนี้ เพราะว่าอันหนึ่งเลยคือคนที่บอกตัวเองเท่มันก็คือคนที่มันไม่เท่แหละเข้าใจป่ะไม่รู้ว่าคนที่คนเท่จริงเขาจะไม่ค่อยพูดตัวเองเท่ถูกป่ะ
เฮ้ย
ไม่เหมือนกันแล้วล่ะเพราะผมเท่จริงเพราะผมเท่จริง
เออ
อย่างที่สองคือมีคนบอกว่าโอเคเราเป็นคนที่ขยับร่างกายไม่เก่ง
movement เป็นหนึ่งเรื่องที่ยอมรับจริงนะจริงๆเราก็ไม่ได้ปิดกั้นนะเราก็พยายามจะลองทำหลายๆอย่างอะไรเงี้ยแต่จากที่ผ่านมาเราก็เรียนเต้นเรียนอะไรก็รู้สึกว่า
อันนี้คือเริ่มเรียนเต้นแล้วใช่ไหมครับ
เริ่มเรียนแล้วครับแต่ว่าหมายถึงก่อนอันนี้เวลาเหมือนกับว่าไปคอนเสิร์ตหรืออะไรเงี้ยมันก็จะมีการเต้นจะแบบโชว์ฮอกกินอะไรเงี้ยเราก็จะรู้สึกว่าเรา
ใช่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 
suffer มากเลยกับการเรียนเต้นอะไรเงี้ยผมว่ามันหลักๆคือเราไม่มั่นใจคือเราไม่มั่นใจพอเราไม่มั่นใจปุ๊บทำไปแล้วเราจะเหมือนเรากลัวผิดไปหมดเลยเงี้ย
แล้วเราอาจจะคิดเยอะไปด้วยป่ะว่าแบบมันสมมติการเต้นเนี่ยมันต้องขยับยังไงทำยังไงเยอะไปหมดพอใช้สมองเยอะมันเลยแบบ
ใช่ใช่ ใช่ มันเหมือนเวลา
ไม่ปล่อยร่างกาย
ขอแบบนึงนะทุกคนตอนแรกอะกุ้งอะมีความสงสัยว่าเอ๊ะบิลกินหรือพี่เตเขาจะพูดมากกว่ากันนะแต่กุ้งดูโหเฮงแล้วพี่เตนี่พูดเยอะจริงๆนะทุกคนแล้วก็พูดเขาพูดเร็วมากเลยนะบางทีกุ้งจะจับไม่ค่อยทันเท่าไหร่นะแต่เขาเป็นคนดูตลกมากเลยอะ <laughs> คือการขยับตัวของเขาเนี่ยมันทำให้เราแบบอยากจะขำตลอดเลยอะเขาเป็นคนน่ารักอะมุบมิบมากเลยอะทุกคน <laughs> ไปต่อค่ะ
ใช่เหมือนเวลาเราเรียนเต้นอะไรเงี้ยครูก็จะแบบแก้ว่าเฮ้ยตรงนี้แบบไม่คมพอเราไปโฟกัสตรงนี้มันเลยกลายว่าเรารอแล้วใช่
ฟรีอะไรเงี้ย เราอย่างอื่นมันก็ใช่ใช่โอเคอ๋ออันเรื่องที่สามเลยคือเรื่องการทำแบบชอบทำของพังอะไรเงี้ยซึ่งไม่ได้ชอบใครจะไปชอบเข้าใจว่ามันชอบพังที่
ใช่ ใช่ใช่ มันเป็นอุบัติเหตุ
เราไม่รู้ที่ได้แบบมีโอกาสเกิดขึ้นได้แล้วมันชอบแค่บังเอิญมาเกิดขึ้นกับเรา
อ่า
ใช่
เวลาของพังเนี่ยบางทีมันแบบแกะเกิดอะไรแล้วนี่มันชอบขาดชอบหลุด
ใช่ใช่เออใช่ใช่เดินเตะนั่นเตะนี่อะไรอย่างเงี้ย
ชอบแบบ ใช่เหมือนแบบบางทีทำไมเราเห็นคนอื่นเขาทำอะไรกันแบบง่ายๆจังมาสมมติแต่บางทีเราแบบ
แต่เราตั้งใจนะเวลาเราทำอะไรเราตั้งใจนะ
ใช่เราไม่ได้ไม่ตั้งใจเราตั้งใจที่จะ
แต่มันชอบเกิดอุบัติเหตุใช่ไหมใช่ใช่
ใช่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  เราอาจจะไม่ได้เป็นลูกรักพระเจ้าหรอกมั้ง
คือมันบ่อยมากเลยถึงบางทีแบบเวฟข้าวออกมากินอะไรเงี้ย
เหมือนเจอคนเข้าใจกันอะ
มันแบบฉีกอะไรแล้วอะไรอย่างเงี้ย
ลื่น อะไรอย่างเงี้ยหรือว่าแบบเวลาแบบเข้าเซตอะไรเงี้ยชอบเดินไปเตะขาไฟเขา
ใช่ใช่เราของเขาพัง
ชอบเดินไปเตะขา
ชื่ออะไรกระดาษที่มันอะไรเงี้ยมาไม่เคยทำขาดเขาอะไรเงี้ย
ลิมโบ เออใช่ถอยถอยแบบเพิ่มเพิ่มก็แควกอะไรอย่างเงี้ย
หรือการฉีกพวกของตระกูลซองอ่ะเป็นแล้วชอบหกอะไรบ้างคนผงอะไร
ใช่ใช่ ปิ้นปิ้นชอบปิ้น
ที่มีเคยเห็นอีกอันหนึ่งที่รู้สึกว่าเหมือนคือมีคนแท็กมาว่าพี่เอาแบบถุงพลาสติกมาคลุมเท้าพี่ทำกัน
อ๋อผมทำหลายรอบ
พี่ก็ทำหลายรอบเหมือนกัน
คือผมไปมหาลัยแล้วรู้สึกว่า
มีเพื่อน
มันน้ำท่วมอย่างเงี้ยแล้วเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยไม่อยากให้รองเท้ามันเลอะอะ
อิน
พี่จะอีกเคยทำน้ำท่วม
แล้วรถเราจอดตรงนี้เราก็จะแบบเอาใส่ครอบเท้าก่อนแล้วก็ด็อกด็อกแล้วก็ถือรองเท้าด็อกด็อกด็อกแล้วก็ขึ้นรถแล้วก็ค่อยถอดถุงเก็บไปทิ้งแล้วก็ใส่รองเท้าอะไรอย่างเงี้ย
ซึ่งแทนที่คนจะมา make fun เราอ่ะเขาควรจะยอมรับในความชาญฉลาดของเราอันนี้พูดจริงๆเพราะพี่ก็ทำสิ่งนี้เหมือนกันตอนที่ฝนตกแล้วแบบคนก็มาแบบแบบ
ใช่ ใช่ นี่คือการวางแผนนะครับทุกคน
เฮ้ย มันคือการประยุกต์เอาของที่แบบเหมือนจะไร้ค่าเป็นถุงที่คนทิ้งมาทำให้รองเท้าที่เราควรจะรักษาสะอาดได้อ่ะ
ใช่ ใช่ reuse นะครับ reuse นะฮะ
รู้สึกโล่งใจขึ้นมามันไม่รู้ว่า
เฮ้ยเรื่องปกติ
ขอพักที่หนึ่ง อ้าวหมดแล้วเหรอ แป๊บนึงแป๊บนึงขอพักที่หนึ่ง ครับ โอเคเมื่อกี้โทษทีลืมโรงงานก็เลยพักเบรกแป๊บนึง
เป็นบ่อยเป็นบ่อย
โอเคเข้าใจกันเนอะอันนี้
เฮ้ยผมเป็นบ่อยเลยบางทีก็แบบเหมือนทำงานอื่นอยู่เงี้ยพี่ผู้จัดการก็จะโทรมาแบบลงลงลงเหมือนกันถ่ายถ่ายอยู่เนี่ย cut ไปลงเหมือนกันหรือก็จะชอบลงผิดแบบ เคยลงแล้วแบบลืมเอาคำว่าแคปชั่นออก หรือว่าลงแบบลงผิด
ก็เลยโป๊ะไป
ลืม tag อันนี้ลง reel ไปลง story เออแล้วมันลงไปแล้วแบบมันไปแล้วอะ5
อ่า
นาทีแล้วไง
ใช่ใช่ไม่อยากลงเพราะคนมันก็ไลค์ไปอะไรคอมเมนต์ไปแล้วอ่ะ
ต้องแบบ ใช่ต้องลบลงใหม่คอมเมนต์หายหมดเลย
เข้าใจ ได้เข้าใจนะพอดี
มันมีตอนหนึ่งที่บิลกินอะลงผิดลงแบบว่าเขาเรียกว่าโปรโมทเพลงผิดนะคะเป็นแบบเอ็กผลิตโชค <laughs> เอ็กพี่เป๊กผลิตโชคอะไรสักอย่างหนึ่งอะจำไม่ได้แล้วนะคะจะประมาณเนี้ยแล้วบิลกินก็แบบขอโทษใหญ่เลยนะคะแบบถ่ายวิดีโอมาขอโทษเลย <laughs> พี่เตเขาฮามากเลยอะทุกคน เออกูต้องตั้งใจฟังเขานะคะ
นะ
แต่ใครผิดเรา
เรา อีกอันหนึ่งอัน
ฮะ
เรื่องทิศทางนี่เก่งไหม
หมายถึง
การจำทางการเดินทางสมมติแบบ
อ๋อขับรถอะไรใช่ไหม
เราได้ป่ะของพี่ไม่ได้
คือผมอะรู้สึกว่า
เป็นคนไม่จำทางอ่ะ
การที่มีแอปพลิเคชันที่เอาไปดูทางอะอันนี้คือ solution ของชีวิตเลยนะคือทางที่ผมจำได้คือทางกลับบ้านกับทางไปนาดาว
ก็กันอ่ะ
เราเป็นเฮนเซลเกรเทลเลยเข้าใจป่ะเรากลับบ้านไม่ถูก
เคยแบบไปไหนก็ไม่รู้แล้วตอนนั้นน่ะเพิ่งเปลี่ยนโทรศัพท์แล้วโทรศัพท์แบตหมดแล้วบนรถไม่มีที่ชาร์จแล้วก็แบบ ทำยังไงดีวะแล้วขับวนอยู่ชั่วโมงหนึ่งอะแบบกลับบ้านอะทั้งที่จริงคือกลับบ้านเปิด map ย้อนมาคือประมาณ25 นาทีเพราะมันเหมือนเลี้ยวผิดฉลับไปนู่นกลับรถมาเฮ้ยอยู่ตรงไหนวะเนี่ยมันแบบเหมือนมันงงไปหมดเลย
เราเป็นคนที่ถ้าไปต่างประเทศอย่างเงี้ยแล้วสมมติแบบเขาแบบแยกกันต้องเดินแล้วต้องแบบนัดเจอกันตรงนี้อะไรเงี้ยสมมติถ้าเดินไปไกลแล้วจะเดินกลับมาที่เดิมถูกปะ
คือผมไม่ถูกตอนผมไปญี่ปุ่นอย่างเงี้ยถ้าผมจะไปไหนใช่ไหมผมจะเปิด map แล้วผมจะเดินอย่างนี้เลย
ใช่ใช่เหมือนกันเราจะมีอย่างเงี้ยติดตัวตลอดพี่เคยขี่เจ็ตสกีวันนี้ในภูเขาภูเขื่อนอะไรสักอย่าง
แล้วก็เดิน ใช่แล้ว
เหมือนเจอคนเหมือนกันอะ
แล้วเป็นอย่างงี้ใช่ปะแล้วมันก็ขี่ไปอ้อมไปอย่างงี้แล้วใช่ปะเนี่ยใกล้จะถึงแล้วอะระหว่างไปมันวกวนมากอะก็เลยไม่รู้ว่าจริงๆแล้วมันเป็นวงกลมแล้วมันเนี่ยอีกนิดนึงจะถึงแล้วอะเราก็กลับอย่างเงี้ยอย่างเงี้ย
ฮะ ฮะ อ๋อ
อย่างเงี้ย
เราเป็นคนซื่อไง
ไม่คือมันใครจะไปรู้ว่าที่เราเดินทางมาทั้งหมดอะ
เพื่อนนะผิดใครจะไปรู้วะ
เพราะมัน ขอบคุณนะขอบคุณ สบายใจมันรู้สึกได้ชำระล้างจิตใจวันนี้รู้สึกดีโอเคแต่มีคนบอกอันนี้คือแบบถามแฟนคลับบิวกิ้นคนหนึ่งมาเขาบอกว่าที่ต่างคือแบบอุ่นพี่เป็นคนที่แบบร้องไห้ยากอะไรอย่างเงี้ยมากๆแต่เขาบอกบิวกิ้นเป็นคน
ฮะ
sensitive แล้วก็ร้องไห้ง่าย
อ
อ๋อใช่ใช่เราไม่
จริงใช่ไหม
ืม
เข้าใจเหมือนกันนะว่าหมายถึงว่าบางทีเวลาเราเจอปัญหาหรืออะไรเงี้ยเราจะรู้สึกว่า บางทีแบบมันแบบพรั่งพรูออกมาเองโดยที่แบบเราแบบพยายามข่มอะไรเงี้ยแต่มันแบบเหมือนมันอั้นไม่อยู่อะ
ที่แบบออกยากแบบบางทีอะเวลารู้สึกว่าถ้าเราได้ร้องไห้โหสักครั้งรู้สึกว่าแบบดีใจมากเพราะมันได้เหมือนปลดปล่อยเพราะเป็นคนไม่ค่อยร้องเลยแบบร้องยาก
จริงเหรอฮะผมไม่ชอบมีปัญหาคือเวลามีปัญหาแล้วเรารู้สึกว่ามันเรากำลังมีปัญหา
อืม
เราไม่ชอบอยู่ท่ามกลางความขัดแย้งด้วยป่ะครับ
แล้วใช่ใช่แล้วเราจะนอนไม่หลับเลยหรือว่าไม่ชอบแบบที่แบบหนักสุดเลยคือเวลาแบบเวลาโดนตะคอกใส่หน้าเวลาแบบโดนตะคอก
อ
มันเหมือนใจื
ใส่
ม
มันแบบ
ใช่มันแบบมันเหมือนมันหล่นลงไปเลยอะ
เป็นนะไม่รู้ว่าลงผิดหรือเปล่าเขาโทรมา
อ๋อเออได้ได้ได้
ใช่จริงๆดูแบบเป็นไงฮัลโหลครับลงผิดแล้วครับ อ่ะลงผิดต้องลงไปเร็วโอเคโอเคได้ครับเป็นนึง
อันนี้ลงเป็นริวนะลง
ก่อนเลยก่อนเลยครับโอ้ยขอโทษนะขอโทษ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร
โอ้ยชีวิตคือมันไม่ควรมาเกิดวันเนี้ย
เอ้ย
เรื่องการออกกำลังกายอาพาร์ทการออกกำลังกายบิวจะยังไง
สุดยอดอ่ะ
คือช่วงที่ผมออกกำลังกายหนักคือช่วงก่อนถ่ายแปลรักแล้วก็
ฟิตหุ่นเนี้ยแบบเทรนเนอร์เลยป่ะถึงขั้นจ้าง
ใช่ฟิตหุ่น เทรนเนอร์ครับก็คือไปยิมแล้วก็เล่น5วันต่อสัปดาห์เลยแบบฟิตมาก cardio ด้วยแล้วพอืถ่ายแปลรักหนึ่งปุ๊บก็คือตั้งแต่กรกฎาปีที่แล้วอ่ะไม่ได้เล่นเลยกลับมาเล่นอีกทีนึงคือตอนประมาณพฤษภาปีนี้แล้วก็แบบเหมือนกับว่าเรากลัวโควิดไงเราก็แบบซื้อ
อ ม อืม
home gym ซื้อดัมเบลซื้อแบบเก้าอี้ไปเล่นที่มันแบบดันอก
ไม่ซื้อมาเหมือนกัน
เสร็จยัง
ได้เล่นแขนได้มีเคเบิลดึงหลังได้อะไรเงี้ย
อ่าฟิตเนสที่บ้าน
เป็นแบบเป็นโครงใหญ่ๆอย่างนั้นนะ
ใช่แล้วก็เรียกเทรนเนอร์มา train
โอ้ยดีอยากทำมากเพราะพี่ซื้อแค่เป็นเบาะที่มันสามารถปรับระดับเอนขึ้นลงแล้วก็มี
อ๋อใช่อันนั้นก็เกือบครบแล้วแต่ว่าเราแบบเราจะออกกำลังกายเว้ยเราต้องแบบได้คุณภาพเหมือนไปยิมอะไรเงี้ยก็
อ่า
ซื้อมาเลยมีคนเล่นหลายคนเนี่ยเพราะป๊าป๊าก็แบบหาเรื่อง
อ๋ออันนี้ก็คุ้มใช่ก็คุ้มเพราะพี่
แบบเราก็แบบลากป๊ามาเล่นด้วยมีพี่ชายเล่นด้วย
อ๋อ
แบบลู่วิ่งก็มีอาโกมีอะไรพวกนี้เล่นด้วยอะไรเงี้ยก็ได้หลายอย่างเลยฮะ
อืม
งั้นมาถึงเรื่องสำคัญเรื่องการกินจริงอ่ะเวลาคนเรา มันจะดูแลสุขภาพเรื่องการกินน่ะมันจะมีหลาย way มากซึ่งคิดว่าบิวกิ้นไม่น่าเคยลองมาใช่ไหมที่แบบพวกวงการเจมังวีแกนอะไรเงี้ยเคยลองป่ะไม่เคยเลย
อืม
เจเนี่ยตามเทศกาลน่ะไม่เคยกินเลย
ไม่เคยพี่ก็ไม่เคยเลยเหมือนกัน
ใช่แต่ผมก็เคยกินทีนึงตอนนั้นตอนเข้ามหาลัยแล้วไปบนแล้วกินเจนอกเทศกาลอ่ะพี่มันแบบมันยากมากมันไม่มีอะไรเลยเจเลยเพราะว่าน้ำมันอันนี้ก็ไปผัดหมูมาอะไรอย่างเงี้ยแล้วเราบนไว้ไงเราก็กลัวว่าเราจะผิดสัญญาอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม อ่า
เราก็กลัวไง
พี่เอาจริงตั้งแต่เกิดไม่เคยกินเจเลย
จริงเหรอ
อยากรู้มันไหวป่ะมันแบบมันแย่ขนาดนั้นป่ะอยู่ได้ป่ะ
คือผมว่าวันแรกๆพอได้แต่ว่าพอวันที่สองมันจะเริ่มเซ็งตรงที่มันเหมือนเรา กินนมไม่ได้กินของหวานไม่ได้ในบางอย่างมันทำให้เรารู้สึกว่าสิ่งที่มันเข้าไปในร่างกายเราเหมือนมันขาดอะไรสักอย่างหนึ่งอ่ะมันจะแบบเซ็งๆคือมันไม่ใช่ว่าหิวด้วยนะเพราะหิวเราก็กินข้าวได้กินผักได้แต่ว่ามันจะแบบมันจะยังไงไม่รู้ว่ามันจะรู้สึกแบบไม่มีชีวิตชีวา
อ่า มันขาด
เข้าใจซึ่งอันเนี้ยพี่ว่ามันจะมีการทำอะไรอยู่ที่แบบมันขัดแย้งกันตรงที่บางทีทำอย่างเงี้ยเพื่อให้เราแบบสบายใจแต่กลายเป็นว่าเราทำอย่างนี้แล้วเราแบบโอ๊ยมัน
เออเออ
โอ้หงุดหงิดกว่าอะไรเงี้ยผมก็เลยแบบไม่เคยกินสักปีเลยอะไรเงี้ย
นั่นเองมันก็รู้สึกว่ามันไม่ งั้นเดี๋ยวลองไปกินอาหารเจดีกว่าว่าอยากรู้ว่าพี่จะกินได้เปล่าแล้วอาจจะให้บิวกิ้นระลึกความหลังที่เคยกินเจด้วย
อ่า อ่า
และเมนูนี้นะครับเป็นเมนูเจก็คือปลาเจผัดเปรี้ยวหวาน
ปาเจลาจริยา
ก็คือเป็นปลาปลอมมาแหละรู้แล้วปลาเจแบบหมูกรอบเจปลาเจอะไรอย่างเงี้ยคนจะได้
ไม่ใช่ทุกคน
พี่เต้ชิมก่อนเฮ้ยขอดูเนื้อหน่อยดิ
โอเค คล้ายๆไก่เหมือนกันเนอะ
นี่ปลาอะไรเนี่ย
ปลาจริงปะเนี่ย
ปลากระพงปลาหิมะ
ไม่ใช่หิมะหิมะไม่ใช่อย่างงี้อันนี้ถ้าจะเป็นก็คงเป็นแบบปลากระพงไม่อย่างเงี้ยไม่รู้เก๋าอะไรเงี้ยถ้าเครื่องนั้นแหละมั้ง
หิมะ
เก๋าเหรอ
เก๋า
เนี่ย เหมือนปะ
ตอนนี้ไม่รู้อะพูดทางไงดีอะ
<laughs> อืม
มันเหมือนได้ feel แป้งมากกว่าปะ
โอ้ถอดแมสหล่อมากเลยลูก
แป้งมากกว่าปลาปะ
ผมเปลี่ยนเมนู
แป้งเปรี้ยวหวาน
แป้งไม่หวานใช่
แป้งเปรี้ยวหวานคือเมื่อกี้ที่ไม่พูดออกมาว่ามันเหมือนอะไรปลาอะไรเพราะมันไม่รู้จะเหมือนปลาอะไรมันเหมือนแป้งมากกว่า
เหมือนโมจิอะแต่หมายถึงข้างนอกกรอบข้างในมันก็จะยังเป็น texture นี้ป่ะ
งั้นอันนี้ผมว่าผมไม่ค่อยอ่ะ
อ
อันนี้เป็นตระกูลมังสวิรัติไม่เอาเนื้อสัตว์แต่พวกนมไข่ยังได้อยู่
ืม
อันนี้เบคอนปลอมมันเนี่ยฮะ
เหมือนกันเนอะแล้วทำเป็นไงทำเป็นมีมันด้วยนะ
อืม
แหม
ชิมเบคอนก่อนได้ไหมอยากรู้ว่ามันแบบเป็นยังไงอะ
ไม่เคยกินอะไรพวกนี้จะไม่รู้นะคะไม่มี detail เลย
ไม่พลาดละ
คอสเพลย์มันแค่แบบเหมือนมีกลิ่นบางๆอะไรเงี้ยเหมือนพยายามทำให้บางๆเพื่อให้ดูเนียนๆแต่ว่า
คอสเพลย์
ไม่เนียน
คนอย่างเรามันจับได้ไง
โดนจับโป๊ะ
นี่
แต่ลำพังตัวเส้นอะโอเค
อ๋อโอเค
อืม
คือเส้นน่ะ พี่จะสั่งมังไม่มังเขาก็ใช้เส้นเดียวกันเพราะฉะนั้น
เผ็ดก็เผ็ดโอเค
เห็ดโอเคเห็ดก็เหมือนกัน นี่ข้าวผัดสับปะรด เฮ้ยชิมหมูหยองด้วยหมูหยอง
พี่เตะเขาทาเลยนะ
เป็นไง
อันนี้มันก็แปลกๆอยู่นะเหมือนจะได้ลองชิมให้หน่อยดิมันแบบ
ได้
ใช้ได้ไม่ได้
พอจะอยู่ร่วมกับมันได้นะ
ไม่ได้ตะขิดตะขวงแต่ก็ไม่ได้จะชอบพออะไรมาก
ก็พอประทังชีวิตกินเพื่ออยู่ได้นะ ว่าแต่มันมีกลิ่นอยู่
นิดนึงกลิ่นบางๆ
อ
ลึกๆแต่ว่าหมายถึง
ใช่ไหม
ืม
texture มันก็ยังดีกว่าไอ้ปลาอะไรเงี้ย
เรามาดูข้าวผัดสับปะรดไม่แต่เขาบอกว่ามังมันจะมีความแบบความเคร่งของระดับมังไข่มังนม
มังนะมังนะ
มังนะเป็นการ์ตูนที่เราอ่าน
มังงะมังงะ <laughs>
ใช่ว่ามีกลิ่นอะไรแปลกๆขึ้นมาปะ
เฮ้ย เหมือนอยู่นะ
อืม
เหมือนเหรอ เราพลาดอะไรไปวะ
คือผมว่ามันเป็นอะไรก็ไม่รู้ที่มันเป็นเหมือนเส้นใยของเนื้อหมูเหมือนกันนะแล้วมันมีความแบบแข็งๆเหมือนกันนะมันคือเห็ดใช่ไหมฮะ
มันมีรสอะไรไม่รู้อะเข้าใจบ้างเหมือนที่ไม่ใช่หมูหยองอะมันเป็นรสแบบ
ก็คือกลิ่นพืชแหละมันทำมาจากพืชแหละ
เออกินพืชนั่นแหละโอเค
อ
มังเนี่ยถือืว่า
ม
ยังโอเค
ไปได้แต่ถ้าเจเนี่ยยังถือว่าเรายังไม่ถึงขั้นยังไม่เก่งพอ
เนาะ ไม่ โอเค อันนี้เป็นอะไรครับบิวกินบุกผัด
อ่า
ผัดมันกุ้ง
มันกุ้งบุกข้าวผัดแฮมปลากระพง
บุกข้าวผัดแฮม
อ่าหิว
เพสโต้ คีโตสำหรับบิวกินรู้จักปะรู้จักมาก่อนปะ
คีโตเนี่ยเท่าที่รู้จักคือเหมือนเขาไม่ทานแป้งใช่ไหมฮะ
เออไม่รู้อะ
มันคือการเปลี่ยนแหล่งพลังงานหลักของเราจากปกติเรากิน carb แล้วก็ใช้ carb เป็นแบบเนื้อเป็นน้ำตาลแล้วที่เหลือก็มาเก็บ
เป็นกินผักเป็นกินผัก
กินผัก
ไม่ก็เปลี่ยนจาก
กินครับกินครับ
กินจาก carb แบบเป็นไขมันมันก็เลยเหมือนแบบจะสลายไขมันมาใช้ได้ง่ายขึ้นเพราะฉะนั้นก็จะแบบเหมือนเหมาะกับการลดน้ำหนักอะไรอย่างเงี้ยซึ่งแบบก็คือจะกินได้แค่ไขมันกับโปรตีน
อย่างนี้ก็คือใส่น้ำตาลไม่ได้เลย
อืมเหรอ
ไม่ได้ก็คือเอาง่ายคือมีแป้งไม่ได้คาร์โบไฮเดรตคือผักที่มีคาร์โบไฮเดรตสูงก็กินไม่ได้ก็คือได้แค่โปรตีนกับไขมันแค่นั้นเองซึ่งอ่ะเดี๋ยวลองกินดู
อื ม
ไม่เลวนะถือว่าอร่อยเลยอ่ะ
เพสโต้เพสโต้
อันนี้ผ่านด้วยอันนี้ผ่าน
อืม
โอเค
โปรตีนกับไขมัน
อร่อยดีลองกินอันนี้นะไข่
บุกข้าวผัดแฮม
อ่ะหิวแล้วอืม
มันมีความลื่นๆอ่ะ get ปะ
ฮะ
get ปะมีความลื่นๆ feel แบบอ่ะไม่พูดเยอะ
น้ำมัน
รีบกินเลยจะได้
ต้องสลับกันกินอ่ะเนาะ
อร่อยอ่ะ
โอเคนะมันรสชาติเข้มค่อนข้างเข้มข้นเลย
ผมว่าก็เหมือน
ก็คือหิว
อาหารปกติแค่เหมือนกับว่าเส้นมันเป็นเส้นหมดเท่านั้นเอง
ก็คือเขาก็เปลี่ยนแบบห้ามกินข้าวอะว่าง่ายๆอย่างเงี้ย
เออคือ
อร่อยปะ
ก็พอกินได้
อืม
texture ของความเป็นข้าวมันก็จะแบบ นิ่มกว่าอะไรอย่างเงี้ย
สำหรับบิวกินว่าคีโตืผ่านปะ
อ ม
เฮ้ยผมว่าผ่าน
ให้ต้องเลือกระหว่างมังสวิรัติกับคีโต
คีโตแต่ถ้าให้กินเรื่อยๆกินไม่ได้นะผมว่ากินแบบปกติตามใจฉันนะดีที่สุด
แต่ไขมัน ใช่ เพราะว่าถ้ากินอันเนี้ยมันต้องมีวินัยมากเพราะว่าถ้าหลุดวันหนึ่งอะมันก็คือเหมือนแบบสิ่ง
<laughs>
เริ่มใหม่อะ
ที่ทำมามันจะเพราะว่าหลักๆคือมันต้องการเปลี่ยนให้ร่างกายเราใช้พลังงานจากไขมันเพราะฉะนั้นถ้าเริ่มแล้วก็ต้องทำแบบ
เหมือนจ
คือต้องกินอย่างนี้ตลอดชีวิตเลยอะ
ไม่ก็ไม่ใช่ต่อชีวิตหมายถึงว่าถ้าทำก็คือต้องทำเป็น period ที่ยาวแบบห้ามแบบสลับไปสลับมามันจะศูนย์
ห้ามเลย
ำอืม
มันจะศูนย์อะไรเงี้ย อีกหนึ่งอย่างสุดท้ายที่เขาฮิตกันอยู่ตอนนี้คือการกิน plant based คือการแบบ
ใช่ผมไม่เคยกินเลยเนี่ย
คือแบบไม่กินเนื้อสัตว์คือแบบให้ทุกอย่าง based on แบบกินแค่พืชอะง่าย
คือจริงๆหลักการมันก็คือเหมือนทำเหมือนปกติแต่ว่าตัวเนื้อสัตว์เป็นเนื้อสัตว์ที่ทำมาจากพืชเท่านั้นเอง
อืมโหทำไม่ได้เลยทุกคน
เอาจริงก็คล้ายๆมังปะ
ถูกไหม มีความคล้ายมีความคล้าย
อืม
โอเคนะรสชาตินี้ก็เหมือนแบบผัดกะเพราที่แบบคนผัดไม่ได้เก่งมากแต่จริงๆคนผัดทำเนี้ยเก่งนะที่ทำให้ออกมาคล้ายกับกะเพรา ที่ควรจะอร่อยที่ไม่เก่งขนาดนั้นได้เข้าใจ feel ปะไม่เข้าใจ
เอ๊ะ
เราสัญญากัน
<laughs>
<laughs> โอเคโอเค
อ่า
อ๋อ
เข้าใจใช่ปะเหมือนแบบเขาเก่งนะที่เขาทำมาขนาดเนี้ย
เข้าใจแล้ว คือจริงๆถ้าเทียบกับมาตรฐานของกะเพราเนี่ยคือถือว่าผัดไม่เก่งแต่ถ้าเทียบกับมาตรฐานว่าผัดจาก plant-based แล้วทำให้เหมือนกะเพราได้เนี่ยถือว่าเก่ง
เก่ง ใช่เฮ้ยโอ้โห
มีคนตีความให้
ผมคุณ
<laughs>
ขอดู texture มันเฮ้ยมีความเหมือนนะ
เหมือนกว่าอีปลาเมื่อกี้ทำได้ดีกว่าแต่พอกินเข้าไปมันจะมีความแบบ หนึบบางอย่างที่เนื้อสัตว์จะไม่หนึบผ่านในความแบบ
มันจะเหมือนมันมีเส้นไฟเบอร์
ไฟเบอร์มันผนังเซลล์พืชกับผนังสัตว์มันจะไม่เหมือนกันอยู่แล้วเข้าใจไหม
<laughs>
เป็นไงบ้างรสชาติถือว่าผ่านไปได้ถูกปะล่ะ
เฮ้ย เหมือนนะ
ถ้ากินผ่านๆไปก็
เนียนเนียนเนียนไม่รู้เรื่องเนียนไม่รู้เรื่อง
เนียนๆ
อ
คือถ้ามาถึงบอกเฮ้ย
ืม
หมูกะเพรากินเข้าไปแบบมันจะแบบกินหมดแล้วถึงมาเอ๊ะทีหลังอะไรเงี้ยอุ้ยดูดิมันมีพวกลายเส้นแบบ
เขาทำมาเขาแกะสลักอะไรมาเลย
เหรอแกะสลักเลยเหรอ
เขาคงทับซ้อนกันแหละ เดี๋ยวเขาจะความกึดมากเลยมั้ยเห็นป่ะมันความ เหมือนแบบ
เหมือนมาดูน้องกินแล้วเราหิวเองนะคะทุกคน
มันเหมือนเว ลากินลูกชิ้นนะครับ
งั้นแสดงว่าอย่างงี้พี่ว่า plant based นี่เอ้ยถือว่าโอเคอยู่นะ
เดี๋ยวโอเค
งั้นที่เรามาทั้งหมดเนี่ยถ้าให้บิวกิ้นเลือกไหวแบบไหน
ผมว่าต้องคีโตนะ
จริงเหรอ
อ่า
เพราะว่าเราอย่างน้อยเราได้กินเนื้อสัตว์เรายังได้กินเรายังได้รู้สึกถึงไขมันสัตว์ได้รู้สึกคือเต็มที่ก็คือเราไม่ได้กินแป้งแต่หมายถึงว่ารสชาติอะมันยังรู้สึกว่ามันจะเป็นรสชาติปกติที่เรากินนะ
โปรตีน ไขมัน
เข้าใจแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเรื่องทั้งหมดเนี้ยอย่างที่บิวกิ้นบอกมันคือความเฉพาะบุคคลนึกออกปะร่างกายของคนเรามันจะมีความแบบถูกกับบางอย่างไม่เหมือนกันด้วยการที่เรากินอะไรตระกูลไหนมันก็พอเราลองแล้วเราจะรู้เองว่ามันดีหรือไม่ดีอ่ะ
ความชอบ ใช่ ผมว่ามันเป็นเรื่อง
อืม
รสนิยมด้วยอะความชอบส่วนตัวแล้วมันก็เรื่องบุคคลอะนะพวกนี้
sensitive มากมาใช่ใช่ ใช่ ใช่เลือกอะไรที่มันเหมาะสมกับตัวเองแล้วแบบต้อง balance ให้ดีไม่ใช่ว่าเรากินอันเนี้ยแล้วเราเป็นทุกข์มากใจเครียดเอากลายเป็นว่าเวลาร่างกายเราเครียดเราหลั่งสารเคมีไม่ดีมันก็เท่านั้นอ่ะจะกินดีไปทำไมเข้าใจเพราะฉะนั้นแบบเอาให้
ใช่
สุดยอด
แบบ ใจมีความสุขแล้วกินโอเคโอเควันนี้เรากินเสร็จแล้วใช่ไหม
ฮะ
ก็มาพิสูจน์กันหน่อยว่าการกินอาหารที่เรากินไปเมื่อกี้จะให้พลังเรามากแค่ไหนเพราะเมื่อกี้เรากินทั้ง plant-based กินทั้งคีโตกินทุกอย่างที่แบบดี
อ่าออกกำลังกายสักหน่อย
เราต้องมาใช้ กำลัง battle กันหน่อย
เฮ้ยเอามาดิ
ไม่ถ้ากลัวบอกได้จะได้ให้ปิดก็แบบให้ cut ได้เลยบอกหน่อยว่าสู้
อ่า
มันไม่พอ
อ๋อ
ไม่ได้เตรียมมาว่า
สู้สู้
โอเคงั้นถือว่าบิวกิ้นรับคำท้าเดี๋ยวเราไปแข่งเกมกันหน่อยดีกว่า
เออ
แข่งอะไรเนี่ย แข่งเต้น
แข่งเต้นใช่ไหม
อ่ะพูดจริงๆนะ ถ้าเราเอาอันง่ายมากๆหนึ่งดาวแล้วเรายังเต้นไม่ได้อ่ะคือเราแย่มากแต่ถ้าสมมติเราอันที่เกือบยากเกือบสุดแล้วเราเต้นไม่ได้คนเข้าใจป่ะเพราะฉะนั้น
อื ม
ว่ามันยากเกินความสามารถเราใช่ไหม
มันยากเกิน อันนี้คือเป็นแผนของเราว่าเราต้องเอาอัน
อ่า
เอาอันยากซึ่งความจริงแล้วง่ายก็ทำไม่ได้นะ
ยากไปเลย ง่ายก็เลยถึงต้องเลือกอันยากไงโอเคซึ่งได้เลือกเพลงเรียบร้อยแล้วซึ่งคนแพ้จะต้องทานเจ1
ใช่
ปี
ฮะ
เฮ้ยมาเอาเลยเว้ย สู้ตายเว้ย
สู้ตาย
โอเคครับเริ่มเลยไหนนะตัวผมตัวไหนนะผมเลือกไป
แล้วผมเป็นคนไหนเนี่ย
อ๋อเมื่อกี้เขาหลอกใช่ไหม ไม่ค่ะสตาร์ท
เฮ้ยผมคนไหนวะเนี่ย
น่ารักอ่ะ
เฮ้ยมันไม่เห็นบอกก่อนเลยว่าจะไปทางไหนอะ
พี่แต่เขาน่ารักอ่ะ
เฮ้ยมันเปลี่ยนท่าเร็วมากเลยอะ
วิ่งวิ่ง
อุ้ยเจ็บว่ะเจ็บแล้ว
วิ่ง เหมือนกวนแป้ง
ไหนตอนนี้ตะคะแนนเป็นไงอยู่ สูสี แต่ว่าเตนำอยู่
น่ารักอะ
มีแรงใจเต้นละโว้ย
เฮ้ยไม่รู้ตัวไหนเนี่ยงงไปหมดแล้ว
พี่เตค่ะ
เฮ้ยวิ่งอย่างเดียวเลยเว้ย วิ่งอย่างเดียวเลย
เฮ้ยแต่เราจริงเริ่มจับทางได้แล้วนะ
โอ้ย โอ้ยน่ารัก กวนกวนแป้ง
เฮ้ยโอ้ยนี่แรงแล้ว
ขอยืมจอยหน่อย
เฮ้ย
เฮ้ย
แต่ต้องท่าเดียวกันปะคนละท่าเหรอ
เฮ้ย น่ารักอ่ะ
เอาไว้พักแล้วมา เฮ้ยทำไมผมไม่เห็นขยับเลยผมขยับถูกตัวปะเนี่ย
โอ้ย
ที่ผมเก่งเหมือนกันนะ
เฮ้ยเหนื่อยแล้ว
น่ารักอ่ะ
เฮ้ยมันขยับมือเร็วเกินอ่ะเฮ้ยมันเร็วมากเลยอ่ะทำไมตามท่าไม่ทันเลยอ่ะ
โอ้ยใครชนะ
บิวกินเหรอ
พี่อะ
เฮ้ย
พี่ต้องกินเจปีนึง
อ๋อ บิวกิน
รู้แล้วแหละว่าที่จริงพวก JJI เต้นเก่งอ่ะเพราะคนชมเขา
อ่
อ๋อ
เมื่อกี้พอพี่ได้ยินเสียงใครไม่รู้พูดว่าเต็กนำแล้วมันเหมือนแบบ
า
ไปเลยฮะ
หน้าเราเหมือนเรายิ้มอ่ะถ้าปกติเวลาเต้นเราน่าจะน่าเครียดแต่พอไม่เคยมีคนชมเราแต่นี่พอคนนอกเข้ามาปุ๊บเขาชมเราอ่ะเฮ้ยถือว่าโอเคนะพี่ว่าการเต้นไม่ได้ยากขนาดนั้นปรับ mindset ใหม่นะ
เออ อ้าว
ลองให้คนชมบ้างแล้วมันจะดีขึ้น
อ๋อ
เออ
เฮ้ยรู้สึกดีเราโล่งตัวไปหมดเลย
เฮ้ยมันยากมากเลยอ่ะ
คือเธอถือทำได้ดีขนาดนั้นปะ
สุดๆดีสุดๆ
ก็วันนี้นะครับ
โอ้โห เหมือนใครคะทุกคนสุดๆเนี่ย <laughs> เหมือนแฟนเขาเนาะ
เตก็เฉือนชนะบิลกินไปประมาณ 3,000 กว่าคะแนน
โอ้ไม่เฉือนไม่เฉือน
โอ้ไม่เฉือนอะ
ไม่เฉือน
9,600 ต่อ 6,300 คือรู้แล้วว่าใครคือ King of Dance ที่แท้จริง
เออ
ฮะ
King of Dance วันนี้ขอบคุณบิลกินมากที่อุตส่าห์แบบ
อ้าว
ขอบคุณมากครับ
รู้สึกคอแห้งมากไม่รู้อากาศมันร้อนหรือเราพูดเยอะอะไร
มันเหนื่อยครับเหนื่อย
มันเหนื่อย ได้ถือโอกาสมาเจอกันทีจากการที่หลายคนอยากให้มาเจอกัน
ครับ
ก็ยินดีที่รู้จักครับ
ดีใจมากครับ
เอ้ยน่ารักอ่ะ
ก็ให้บิวกิ้นนะครับฝากผลงานเพลงหน่อยที่ปล่อยไปแล้ว
ฝากเพลงใหม่ของผมด้วยนะครับผมที่เพิ่งปล่อย MV ไปเมื่อวันที่ 9 ที่ผ่านมานะครับตอนนี้ก็ประมาณสักพักหนึ่งแล้วฝากตาม MV ได้ทาง YouTube Channel นาดาวมิวสิกนะครับผมแล้วก็
จะ 3 ล้านแล้วค่ะทุกคน
ฟังได้ทางสตรีมมิ่งช่องทางนะครับก็เป็นเพลงแนวที่ไม่เคยทำมาก่อนด้วยค่อนข้าง ท้าทายมากๆครับใช่
ใช่เลยได้ skill หลายอย่างจากเพลงนี้เลย โดยเฉพาะเรื่องของการ
เรื่องของ
โอเค ให้บิวกิ้นฝากกระหายเล่าให้หน่อย
ก็รายการ กระหายเล่านะก็จะปล่อยตอน6 โมงวันไหนครับพี่เต
ครับ6 โมงนะครับทุกวันอังคารนะครับทาง YouTube Channel GMMTV นะครับก็วันนี้
อ๋ออังคารเว้นอังคาร
ยังขอพูดอีกคำนึงว่าดีใจมากที่เราเป็นหนึ่งในเอาเป็นแฟนเพลง
ขอบคุณฮะ
โอเคครับก็ขอบคุณบิวกิ้นมากๆขอบคุณอีกทีนะครับ โอเคครับขอบคุณมากๆนะครับไว้มีโอกาสเจอกันใหม่ครับอาจจะเป็น
ได้ครับ
ใครไปรู้อาจจะเป็นบนคอนเสิร์ตใหญ่ที่เราต้องเต้นเคียงข้างกันก็ได้
เฮ้ย
เออ
โอเคก็วันนี้ขอบคุณมากนะครับวันนี้ขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
เคยร้องเพลงด้วยกันแล้วนี่เนาะ
ขอบคุณครับ
เฮ้ยน่ารักอ่ะ จบไปแล้วนะคะสำหรับรายการกระหายเล่านะคะ EP 12 นะคะเตบิวกิ้นแฝดคนละฝา Eat and Fit ค่ะทุกคน ก็เป็นรายการที่สนุกเหมือนกันนะทุกคนค่ะแบบเขาก็พี่เตเขาเป็นเหมือนแบบคนดำเนินรายการเนาะเป็นพิธีกรเนาะแล้วเขาแบบว่ามีความแบบโกโก้แบบเป็นคนมีบุคลิกเฉพาะตัวเหมือนกันนะแบบเป็นคนโกโก้แล้วก็รู้สึกว่าที่เขาเล่ามาเนี่ยเขาเป็นคนที่คุยง่ายสบายๆมากๆเลยนะแต่แบบมีความคุยเร็วนิดนึงนะจนกุ้งแบบจับไม่ทันเท่าไหร่นะคะแต่ก็สนุกมากเลยอ่ะเขาเป็นคนคุยสนุกนะคะแล้วก็รายการนี้ก็เหมือนแบบมันให้มาเจอกันพี่เตกับบิวกิ้นอะไรอย่างนี้นะคะอยากให้มาบอกว่าความเหมือนความต่างกันยังไงนะคะก็ส่วนใหญ่เนี่ยก็จะเป็นในทางเหมือนกันซะเยอะนะคะ <laughs> มีความแบบจำไม่ค่อยได้อะไรอย่างงี้นะก็น่ารักดีนะมีมุมนี้นะทุกคนที่แบบเขาได้บอกกันมาว่าแบบพี่เตมีความโกด้วยแล้วก็บิวกิ้นก็โกบ่อยเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยนะก็น่ารักดีนะทุกคนไม่ค่อยเจอผู้ชายโกโก้เลยนะแล้วก็มาเจอแบบว่าสองคนนี้มีความคล้ายกันมากเลยแบบบุคลิกเฉพาะตัวกันมากเลยนะแล้ววันนี้ก็ได้มาเจอกันแล้วเนาะแล้วก็เหมือนให้มากินแบบคีโตมังสวิรัติเจอะไรอย่างงี้นะคะแล้วก็ plant อะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ยแหละที่เขาแบบมากินให้เราดูนะคะว่าคือจริงๆแล้วหิวเลยนะคะทุกคน <laughs> คือเห็นแล้วเห็นเขากินแล้วก็แบบ หิวเลยคือเราไม่กินข้าวเย็นไงแล้วตอนนี้เรามาดูตอนเย็นตอนทุ่มหนึ่งเงี้ย <laughs> เราก็หิวเลยนะคะคือกุ้งอ่ะไม่มีความรู้เรื่องพวกนี้เลยนะมังสวิรัติเจหรืออะไรอย่างงี้นะก็เขาก็มาบอกความรู้ว่าแบบมันกินยังไงช่วยอะไรยังไงอะไรอย่างเงี้ยก็โอเคอยู่นะให้ความรู้ไปด้วยนะคะแล้วก็ตอนสุดท้ายก็คือมาเล่นเกมเต้นก็คือน่ารัก <laughs> ก็คือขำตลอดเลยคือเขาเต้นกันน่ารักมากแล้วแบบ <laughs> บิวกิ้นอย่างเงี้ย <laughs> เหมือนกวนแป้งอะไรอย่างงี้นะคะทุกคนก็น่ารักมากนะคะเหมือนเจอคนโกโก้สองคนมาแบบอยู่ด้วยกันอะไรอย่างงี้นะแล้วพี่เตก็โก้จริงนะคะเหมือนแบบให้เห็นในรายการเลยว่าแบบ <laughs> ลงผิด ลง reel ลงเป็น story ลง reel หรืออะไรสักอย่างหนึ่งนะก็ฮาดีอ่ะทุกคนคือมันเป็นรายการที่รู้สึกว่าแบบมันจบเร็วมากเลยอ่ะกุ้งแบบงงมากเลยเอ้ยจบแล้วเหรอเนี่ยอะไรอย่างงี้นะทุกคนคือสนุกดีนะคะเป็นรายการที่ควรดูแล้วดูอีกด้วยนะเขาคุยสนุกมากเลยอ่ะพี่เตเนาะเดี๋ยวกุ้งต้องไปติดตามเขาบ้างแล้วทุกคนคือกุ้งรู้สึกว่าบุคลิกเขาเป็นอะไรที่เป็นคนสนุกอ่ะแล้วเฮฮามากเลยเนาะต้องไปดูบ้างแล้วนะทุกคน ก็เหมือนมาทำความรู้จักพี่เตตะวันไปด้วยเลยนะคะก็ไม่รู้เขาอายุเท่าไหร่กุ้งต้องไป search ข้อมูลอะไรอย่างเงี้ยละก็ดีนะที่แบบ GMM ก็เอาแบบฝั่งนาดาวมาแบบโคจรกันอะไรอย่างเงี้ยก็อยากเห็นนะอยากเห็นพี่นิวกับพีพีหรืออะไรสักอย่างในรายการที่มาแบบมา cover กันหรือมาแบบ จอกันอะไรก็ได้นะ เพราะว่าเขาก็สนิทกันอยู่เหมือนกัน อยากรู้ว่าเขาจะเมาแซบกันเท่าไหร่อะไรอย่างนี้นะก็เป็นรายการที่ดีนะคะ แล้วก็โอกาสที่ดีที่ทางบิวกิ้นเนี่ยได้ไปแบบว่ารายการของ GMM นะคะ ก็ดีงามมากๆเลยค่ะทุกคน แล้วก็ก่อนจะไปนะคะ อย่าลืมนะคะทุกคนอย่าลืมไปสั่ง Vital Thailand นะคะ B Plus เศษนะทุกคนค่ะ ก็กุ้งอ่ะสั่งไปแล้วตอนเช้านะทุกคนก็คือแบบว่าเว็บเนี่ยคือไหลลื่นมากเลย แล้วก็มีโปรโมชั่นอย่างที่กุ้งเคยบอกนะคะ จะแบบ2กระปุกก็คือแถมสติกเกอร์ 1 อัน 4 กระปุกแถมสติกเกอร์ 2 อันนะคะ ก็ pre-order ตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่ 26 กันยากันเลยทีเดียวนะคะ ใครยังไม่สั่งซื้อก็ไปสั่งซื้อกันนะทุกคนก็น้องเต็มที่กับผลิตภัณฑ์นี้มากๆเลยนะคะ คือแบบเห็นได้เลยเห็นได้ชัดเลยนะคะ แล้วก็ทางคุณพีพีกฤษฏ์เนี่ยก็แบบมาช่วยโปรโมทแล้วหนึ่งนะคะ ก็น่ารักนะคะทุกคนมาไวเคมไวมากเลยนะคะ แล้วก็คือแบบ pre ยังไงให้ได้ของเร็วขนาดนี้นะคะ ก็ไม่รู้เหมือนกันน่ารักดีทุกคนค่ะ ก็สำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อนนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะบ๊ายบาย